สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนครับ ผมมีเว็บใหม่นะครับ ตัวนี้การขุด node ผมเช็คแล้ว รีวิวล่าสุดประมาณ สอง สัปดาห์ครับ สอง สัปดาห์ นั่นหมายความว่าตัวนี้ใหม่มากในการ ในการขุดฟรีนะครับ ยังไม่มีช่องทางไหนที่สำหรับการลงทุนนะฟรีก่อนนะครับ ผมก็สมัครเมื่อ สอง ชั่วโมงที่แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ในการขุดเนี่ย ตอนนี้ทำได้แค่ สอง อันนะครับสองอันก็คือ Telegram ครับ Telegram แล้วก็เบราว์เซอร์นะครับส่วนขยายของเบราว์เซอร์นะครับ ส่วนโปรแกรม ขุดเนี่ย ก็ยังก็ยังไม่มีให้โหลดนะครับนะแล้วก็ตัวนี้ฮาร์ดแวร์ตัวนี้ก็ยังไม่มีให้โหลดนะครับนะ อ่าเพราะฉะนั้นเพิ่งใหม่จริงๆเพิ่งจะเพิ่งจะเปิดตัวแค่สองตัวนี้นะครับนะส่วนขยายนะครับ อ่านี่คือส่วนขยายครับ ส่วนขยายครับเหลืออีกสามสิบเจ็ดนาทีครับสามสิบเจ็ดนาที ก็จะกดดีว่าได้นะครับนะ ความเร็วนะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดสามห้า ที เอช ต่อชั่วโมงใช่ไหม hash rate นะครับนะ ก็เดี๋ยวรอตรงวันนี้ก็ยังยังยังไม่ได้ reward เลยนะครับนะ today ตัวนี้ reward รวมตรงนี้เดี๋ยวมันจะเป็นตัวเดียวกันตรงนี้นะครับ อ่า คราวนี้เรามาดูว่า เพื่อนสมัครเสร็จแล้วเนี่ย ทำอะไรบ้างนะครับนะ สามารถสมัครได้ทั้งสองทางก็คือทาง Telegram แล้วก็ทางเว็บไซต์นะครับ ซึ่งมันเชื่อมหากัน เชื่อมหากันได้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้นะครับ นี่คือ อ้าวทำไมออฟไลน์ล่ะ ทำไมออฟไลน์ล่ะจ๊ะ อ๋อ เดี๋ยวนะ Telegram ออฟไลน์ครับนะเดี๋ยวเขาเปิดก่อน อ๋อที่ออฟไลน์นะครับ มันมันจบแล้วนะครับ ผมต้องเคลมครับ ถ้าไม่เคลมมันจะ มันจะออฟไลน์เออ ต้องเคลมนะ มันมีค่าแก๊สนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่าค่าแก๊สอะไรนะครับนะ ค่าแก๊ส ให้มาทำอะไรอ่ะ follow เหรอ ให้มาทำอะไร เห็นว่ามีคน follow ยังน้อยนะครับแค่สี่สี่ สี่หมื่นนะครับ ยังไม่เยอะเลยนะครับ follow กดหัวใจสักหน่อยครับ ปักหมุดไว้สักหน่อย โอเคประมาณนี้มันให้ยังเนี่ย โอเคได้แล้วนะครับนะก็สองชั่วโมงครับทุกๆสองชั่วโมงนะครับ ทุกๆสองชั่วโมงคุณก็มากดได้นะครับ โอ้สองชั่วโมงนี้ผมต้อง ยังไงเนี่ย โอเคไหมนะครับ ในการเชื่อมนะครับกลับมาอ่ากลับออนไลน์เรียบร้อยนะครับ เอ่อสมัครเสร็จนะครับ อ่าสามารถเชื่อม เชื่อมเดี๋ยวนะมันเชื่อมตรงไหนเนี่ยเมื่อกี้ลืมไปแล้วนะครับ เพราะว่า อ่า จากตรงเนี้ยจากตรงเนี้ยมัน มันให้ไป โปรไฟล์ให้มันกดตรงนี้ครับ connect ตรงนี้นะ พอกด connect ตรงนี้ปุ๊บนะครับมันจะเด้งไปที่หน้า หน้านี้เลย เด้งมาหน้านี้ครับมาเชื่อมต่อที่นี่นะครับเสร็จแล้วเราก็กดยืนยันที่ที่ Facebook ในใน ในอ่า เดชบอร์ดครับใน ในคอมของเรานะครับนะ ในคอมของเรานะครับก็ให้ไปที่ ส่วนของตรงนี้ครับ เบราว์เซอร์ตรงนี้นะ นะครับกดเพิ่มนะครับ เพิ่มไปข้างบนนี้นะครับเราก็ ล็อกอิน นะพอล็อกอินเนี่ย มันจะโอ้ เคลมค่าเกต มีให้เคลมตลอดครับ มันก็จะเชื่อมต่อเข้ากับที่นี่ครับนะมันก็จะกลายเป็น อันเดียวกันนะครับเนี่ย อ่าเสร็จแล้วนะครับส่วนหนึ่งที่เราได้ ค่าแก๊สนะครับเขาเขามีค่าแก๊สเนาะนี่คือค่าแก๊สของผมนะครับ เขาให้มาทำกิจกรรมตรงนี้ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับเจ็ด แปดนะครับนะ แปดตัวทั้งหมดแปดตัวนะครับ ก็ follow Telegram นะครับ retweet นะครับ ตัวนี้ join Discord นะครับนะครับ join Telegram join Telegram mining นะครับอ่ามีตัวนี้ที่ผมทำไม่ได้ก็คือ boost ครับ boost channel ครับผมไม่ boost นะครับนะเพราะว่าตรงนี้ boost ไม่ได้นะ boost ต้องเสียตังค์อ่ะ <laughs> ก็เลยไม่ทำนะครับ เนี่ยครับมันมันต้อง boost อ่ะ boost ต้องเสียเงินนะครับ ต้องเสียเงิน boost level หนึ่ง เป็นเลเวลสองเนี่ยต้องเสียเท่าไหร่เนี่ย ต้องเสียนะครับ รายเดือนเดือนละเจ็ดสิบสองบาท รายปีครับเดือนเฉลี่ยเดือนละเจ็ดสิบสองบาทครับ ส่วนรายเดือนก็เดือนละร้อยบาทครับเดือนละร้อยนะนะ อ่า ผมยังไม่บูตครับ ผมยังไม่บูตนะ ตามนี้ก่อน นะฮะ ถามว่ามันจะถอนได้เมื่อไหร่ รายการถอนยังไม่มาครับ บีดอมันยังไม่มานะครับ เนี่ยเขามีซุมอยู่นะครับ อ่า ส่วนการฝากฝากได้เลยไหมโอ้ ฝากได้นะครับ บี เอ็น บี นะครับ ครับเรามาสรุปขั้นตอนกันแล้วกันนะครับนะ ตัวบล็อกเชน DePIN นะครับ ตัวใหม่เนี่ยนะครับ เป็น ของ meshchain เนาะนะครับ เป็นแพลตฟอร์มที่ทำให้การประมวลผล เอ ไอ เข้าถึงการเข้ามาขึ้นโดยใช้ node แบบกระจายอำนาจทั่วโลกนะประมาณนี้เนาะ ครับ ก็ สามารถสมัครผ่าน Telegram ก็ได้ หรือสมัครผ่านเว็บไซต์ก็ได้นะครับ ลงทะเบียนด้วยอีเมลครับ แล้วก็ป้อนรหัสดีเนาะนะครับ แต่ว่าจริงๆสมัครเนี่ยมันจะขึ้น auto อยู่แล้วนะครับ ดาวน์โหลดนะครับในส่วนขยายเนี่ยสักครู่นะครับนะแล้วก็ป้อนรหัสยืนยันจากอีเมล ของคุณเพื่อรับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง บี เอ็น บี นะครับเป็นเป็น ค่าแก๊สเนาะนะครับเรียกใช้ส่วนขยายของ node นะครับนะ ข้างบนนี้เนาะแล้วก็เรียกใช้ส่วน ทำภารกิจให้เสร็จ บนแถบ รางวัลเนาะแล้วก็ ผูก Telegram นะครับเพื่อรับคะแนนพิเศษนะครับ ประมาณนี้ก็เสร็จเลยครับนะ อ่าเพื่อนที่ที่มาเจอคลิปนี้นะครับนะ อ่าก็ให้ทำการ กด Telegram หรือ ลิงก์ เว็บไซต์ก็ได้นะครับ สมัครได้ทั้งสองอันเนาะนะครับ ส่วน วิธีการที่จะขุดในมือถือด้วย ส่วนขยายเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าใครไม่มีคอม ก็ให้ทำใน Telegram ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ